เราเข้าใจถึงความรักความห่วงใยของพวกท่านที่มีต่อประชาชน ทีนี้เนี่ย แต่ยังสะกิดใจอยู่นิดนึงที่ท่านบอกว่าท่านไม่สามารถสั่งไปโรงพยาบาลต่างๆได้ ท่านเป็นปลัดกระทรวง ท่านเป็นอธิบดี ท่านเป็นรัฐมนตรีนะครับ ถ้าท่านสั่งโรงพยาบาลต่างๆไม่ได้เนี่ย ผมผมขออนุญาตนะไม่ไม่ได้ไล่ท่านไม่ไม่ได้ไล่ท่านไม่ไม่ได้ไล่ท่านนะท่านท่านบริหารประเทศไม่ได้นะ ผมผมมีคาร์ม็อบไล่ประยุทธ์ ไม่อยากทำกับชาวสาธารณสุขนะฮะเพราะรู้ในความหวังดีของท่าน แต่ท่านต้องสั่งหมอ สั่งโรงพยาบาลทั่วประเทศให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ครับ
อย่างที่โรงพยาบาลศรีสองรักจังหวัดเลยเนี่ยที่เพิ่งตั้งวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เนี่ยยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้เปิดรับคนไข้รับคนไข้วันที่สองสิงหาวันที่หกสิงหามีทหารได้ฉีดอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นด่านหน้าหรือ วี ไอ พี ค่ะในเมื่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยเปิดรับคนไข้มาครึ่งปี ได้ฉีดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ได้เป็นร้อยแล้วแต่ของขอนแก่นยังไม่ได้
เฮ้ยมันมีแบบนี้มี วี ไอ พี นะครับ ท่านบอกมา จะได้จัดการว่าโอเคทำไมคนนี้ต้องได้คนนี้ต้องไม่ได้
ค่ะก็คือ
ถ้ามีรายชื่อ วี ไอ พี นี่เรียนถึงท่านได้เลยใช่ไหมคะ
นโยบายคือไม่มี วี ไอ พี
อืม
แต่ถ้ามีขึ้นมาหนูจะต้อง
ถ้ามีขึ้นมาคนที่ฉีด วี ไอ พี มันก็ต้องรับผิดชอบเพราะเราไปดึงวัคซีนออกจากตัว วี ไอ พี คืนไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง นโยบายนี้ชัดเจนว่าไม่มีการ วี ไอ พี ทุกคนไปก็ เอ่อตามการจัดสรรทุกอย่างไป
แล้วอย่างสมมุติว่าอย่างที่เรียน
ยินดีแต่เราเราต้องอย่าพยายามให้มันเป็นเรื่องของการจับผิดหรือฟ้องหรือว่าอะไรทั้งนั้นพยายามมองไปว่าทำไงให้มันเป็น
อ่าสมมุติว่าอย่างที่
positive
อย่างที่โรงพยาบาลศรีสองรักจังหวัดเลยเนี่ยที่เพิ่งตั้งวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เนี่ยยังไม่ได้ตั้งยังไม่ได้เปิดรับคนไข้รับคนไข้วันที่สองสิงหา วันที่หกสิงหามีทหารได้ฉีดอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นด่านหน้าหรือ วี ไอ พี ค่ะ ในเมื่อโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ยเปิดรับคนไข้มาครึ่งปี ได้ฉีดแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ได้เป็นร้อยแล้วแต่ของขอนแก่นยังไม่ได้
อันนี้
จังหวัดภาคใต้ยังไม่ได้ยังได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์
คือสำหรับผมเนี่ยคนที่ทำการทำงานให้กับพับลิกตอนนี้ก็คือด่านหน้าหมดแล้วครับจะไม่ไม่นับหรอกครับว่าเขาเขาเข้ามาวันไหนเมื่อไหร่ถ้าวันนี้
กันอยู่
มีสมมติน้อง เกิดออกไปแล้วน้อง ได้รับคนได้รับแจ้งว่าว่า มีคนป่วยอยู่กับบ้านด่วนเลยแล้วน้องก็ ทำงานอย่างนี้อยู่แล้วก็วิ่งไปรับมาน้องน้องก็คือด่าน
หรือว่ามี
แล้วอย่างนี้มันจะมีการจัด prioritize ไว้ทำไมอะคะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดนับรวมหมดเลยว่าใครเข้ามาตอนนี้ก็เป็นบุคลากรด่านหน้าหมด
หน้าเหมือนกันนะครับ ไม่ก็ผมผมผมบอกนะครับว่าด่านหน้าก็คืออย่างทหารนี่เขาทำงานอยู่ในอยู่ในโรงพยาบาลอะไรนะศรีสองรักอะไรใช่ไหม
โรงพยาบาลค่ายทหารศรีสองรักที่ตั้งเปิดรับคนไข้
ถ้าเขาจับ ถ้าเขา ถ้าเขาทำงานถ้าเขาถ้าเขาต้องเราเราเราผมก็ไม่รู้ว่า
อ่า หรือว่ามีทหารบางคนได้บูสเข็มที่สามแล้วนะคะ
เราต้องไปถามคนคน คนที่คนที่ให้เขาก็คือ ตัวผู้ที่ เป็นผู้บังคับบัญชาอยู่ที่นู่นเดี๋ยวเราก็ก็ไปถามถามได้ว่าเป็นยังไง
อันนี้ทำหนังสือถึงท่านเลยใช่ไหมคะ หนูจะได้รวบรวมรายชื่อทำมาเลยค่ะ
ก็ทำ ทำทำมาฮะผมทำมาปุ๊บผมก็ผมก็จะให้ให้คนไปไปสอบสวนต่อไป
ขอบพระคุณค่ะท่าน
ไม่มีปัญหานะครับ
ค่ะ